ทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้สปอร์ตคลับเอาใจผู้รักสุขภาพเตรียมจัดงานเลี้ยงขอบคุณสมาชิกรวมทั้งจัดโปรโมชั่นรับสมัครสมาชิกใหม่ member รายปีเพียง หกพัน บาทในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสิทธิพิเศษแบบนี้มีเพียงวันเดียวเท่านั้นร่วมส่งเสริมคนในชุมชนให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับ
เปิดให้บริการมาได้ประมาณเกือบจะ สอง ปีแล้วค่ะสำหรับทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้สปอร์ตคลับสถานที่ออกกำลังกายและฟิตเนสสำหรับผู้รักสุขภาพ ซึ่งตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้ถนนสุขุมวิทหมู่ที่ ห้า ตำบลท้ายบ้านใหม่ ซึ่งถึงวันนี้ยังคงรักษาความสวยงาม และจัดเพิ่มอุปกรณ์ออกกำลังกาย เพิ่มเข้ามารองรับจำนวนสมาชิกอย่างเพียงพอ รวมทั้งการจัดคลาสสอนแอโรบิกในรูปแบบต่างๆทุกวัน ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอัคระเอี่ยมประยูรผู้จัดการทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้สปอร์ตคลับได้เปิดเผยว่าในโอกาสที่ทางทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้สปอร์ตคลับจะครบรอบ สอง ปี ในการเปิดให้บริการแก่ผู้รักสุขภาพ ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงได้จัดกิจกรรมขอบคุณสมาชิก รวมทั้งจัดโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับผู้สนใจในการออกกำลังกายในวันดังกล่าว ซึ่งในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ จะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่มาสมัครสมาชิกแบบรายปี เสียค่าสมัครสมาชิกรายปีเพียง หกพัน บาทเท่านั้น เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมากขึ้น จากค่าสมาชิกปกติ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามาก แต่ต้องมาสมัครสมาชิกภายในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้น จุดที่สปอร์ตคลับมีสระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบคูณสิบ เมตร ที่ตอนนี้มีคอร์สสอนออกกำลังกายในน้ำ ซึ่งเหมาะกับกลุ่มผู้สูงอายุ รวมทั้งยังมีเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยในรูปแบบต่างๆ และยังมีเทรนเนอร์ที่จะมาคอยให้คำแนะนำ ส่วนช่วงเวลาเย็นก็จะมีคอร์สการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ซึ่งก็มีเทรนเนอร์มาคอยดูแลเช่นกัน สำหรับผู้ที่สนใจก็อยากให้เข้ามาลองดูสถานที่กันก่อน หากรู้สึกชอบก็สามารถสมัครสมาชิกในราคาพิเศษกันได้ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ โดยทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้สปอร์ตคลับเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ในส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอัครเอี่ยมประยูนนะครับ เอ่อผมเป็นผู้จัดการนะครับที่ City Sport Club นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ City Sport Club นะครับศูนย์สุขภาพและออกกำลังกายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้ของเรานี่เองนะครับ ผม นะครับโปรไฟล์ของเรานะฮะก็จะมีการฝึกตัวต่อตัวนะครับหนึ่งต่อหนึ่งด้วยสถานที่การออกกำลังกายของเราตอนนี้นะอยู่ในฟิตเนสนะครับก็จะมีในส่วนของฟิตเนสและสระว่ายน้ำนะครับเปิดเป็น sport club เต็มรูปแบบนะครับเปิดมาได้ สอง ปีแล้วนะครับ ใครที่สนใจสมัครนะครับ หรือสนใจเข้ามาชมได้นะครับที่นี่เลย City Sport Club ต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับสำหรับผู้ที่สนใจหรือเข้ามาดูที่หมู่บ้านทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้นะครับ ชื่อ City Sport Club ครับ วันที่ สิบสี่ นี้นะครับ เรามีงานจัดกิจกรรมครับ Thank you Party Member แล้วก็ Happy New Year นะครับ ซึ่งที่สำคัญเลยเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้า City Sport Club ของเรานะฮะหนึ่งปีในราคา หกพัน บาทวันเดียวเท่านั้นนะครับผมติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับหรือทาง City Sport Club ของเรานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ปาร์ตี้ของเราก็จะมีในส่วนของดนตรีนะครับ อาหาร แล้วก็กิจกรรมมากมายหลาย ๆ อย่างเลย รวมทั้งมีนะครับหนึ่งเลย Member ฟรีหนึ่งปีนะครับสำหรับเอ่อทาง City Sport Club ที่จะมอบให้กับลูกค้าในส่วนของ City Sport Club ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ